ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนนะครับเนาะแบบว่าสอนทำมุมมองที่3เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเคยเล่นเกม PUBG นะครับเนาะเคยเล่นเกมในคอมนะครับหรือว่าเคย แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือ สุ่มเว็บท่าทองโซน สมัครสมาชิกง่าย มาตรงเติมเงิน เลือกเติมโค้ด เอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับ วันนี้มาสุ่ม ID แรกงบ 99 บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนมาดูแล้วกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ID นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกม มีหมวก F จริง ๆ ด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลย อย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนเล่นเกม PB นะครับหรือว่า Point Blank นะครับเนาะมุมมองแบบนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นมุมมองในคอมเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่า Free Fire ของเรานะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire ของเรานะครับเนาะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับเนาะก็ทำได้นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของนะครับเนาะที่แบบว่ามุมมองอิสระประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเรานะครับเนาะเหมือนลงไปเล่นจริง ๆ เลยนะครับเนาะเพราะว่าเห็นแค่แขนนะครับกับ skin ปืนของเรานี่นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับต้องทำยังไงต้องเล่นประมาณไหนนะครับเนาะมีโค้ดอะไรหรือเปล่านะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีโค้ดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากทำนะครับเนาะต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าการทำนะครับเนาะมีประมาณแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับเนาะก็ไม่ได้หลายขั้นตอนเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับเนาะสำหรับขั้นตอนการทำนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเล่นในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะมูลค่า 150 บาทละกันนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถทำมุมมองแบบ PB หรือว่า Point Blank ได้นะครับเนาะก็ให้เรานะครับเข้ามา Craftland นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเนาะสำหรับ Craftland นะครับแล้วก็ให้เราใส่รหัสตามนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับหรือว่าใส่โค้ดค้นหาห้องประมาณนี้นะครับเนาะก็ พิมพ์ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดหรือว่ารหัสห้องนั่นเองครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่พิมพ์ตามนี้จะไม่เห็นนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนเล่น Free Fire ธรรมดานะครับเนาะ Free Fire ธรรมดาไม่สามารถเล่นได้นะครับเนาะจะเล่นได้เฉพาะ Free Fire Max นะครับเนาะแล้วก็บางรุ่นก็รองรับบางรุ่นก็ไม่รองรับนะครับเนาะก็ถ้าคนไหนเข้าไม่ได้นะครับเนาะก็แสดงว่าบางรุ่นไม่รองรับนะครับเนาะก็ลองเอาไปตีใส่ดูได้นะครับเนาะทั้ง Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะครับเนาะไม่แน่นะครับ Free Fire ธรรมดาก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะแต่ Free Fire ที่เล่นได้จริงๆนะครับก็เป็น Free Fire Max นะครับเข้าได้แบบ 100% เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับจะเป็นมุมมองที่3นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากเล่นมานานอยากให้ Free Fire มีมานานนะครับก็คือตอนนี้ได้มีแล้วนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็น map เดียวเลยนะครับเนาะสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็คนนะครับเนาะเล่นไม่ใช่น้อยๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าคนเล่นเยอะมากนะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะหาห้องไม่ได้นะครับเนาะหาห้องได้แน่นอนนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของมุมมองที่3นะครับเนาะก็จะได้เล่นแน่นอนนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็คือจะได้เล่นแน่นอนนะครับพิมพ์โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับเนาะเอาโค้ดไปพิมพ์ใส่ได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็สามารถพิมพ์ใส่ได้เลยนะครับเนาะก็อยู่ในช่องค้นหาหน้าแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นหน้าแนะนำนะครับเนาะแล้วก็จะมีช่องใส่โค้ดเล็กๆนะครับเนาะก็สังเกตดูให้ดีๆละกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นโค้ดสำคัญเลยนะครับที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า เล่นได้เฉพาะ Free Fire Max แล้วก็มือถือที่รองรับนะครับเนาะถ้ามือถือคนไหนไม่รองรับนะครับก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะกดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นประมาณไหนอะไรไงนะครับเนาะเมื่อกดเข้ามามันก็จะเจอประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบนี้เป็นคนเวียดนามนะครับเนาะที่เป็นคนสร้างขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าหาห้องได้โคตรง่ายนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับพี่เข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็จะเกิดนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นมุมมองประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับจะเห็นแค่แขนของเรานะครับเนาะแล้วก็ฝั่งเราจะมีปืนนะครับเนาะอีกฝั่งศัตรูนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าฝั่งศัตรูนะครับเนาะจะไม่มีปืนนะครับเนาะจะได้วิ่งมาขอจากฝั่งเรานะครับเนาะสำหรับฝั่งศัตรูนะครับเนาะแต่ฝั่งเรานะครับสามารถ ไปยิงเขาได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือแบบว่าเกิดมานะครับเนาะก็วิ่งไปใส่เขาได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นมุมมองนะครับที่แบบว่าหลายๆคนต้องการนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าอนาคตมีแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า ยิ่งกว่าพี่บี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะนึกว่าพอยแบงค์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับนี่ดีเซอร์นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่างเฟี้ยวนะครับเนาะลูกซองควงก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะสำหรับลูกซองควงนะครับเนาะศัตรูมันมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็สังหารศัตรูไปเลยนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองที่ทุกคนตามหานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นมุมมองที่ทุกคนตามหาเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของมุมมองแบบนี้นะครับเนาะก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็โค้ดนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับก็จะได้มุมมองประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับสามารถไล่ยิงกันประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ข้อเสียก็มีนิดนึงนะครับเนาะก็คือฝั่งนู้นนะครับน่าสงสารมากๆเลยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับเนาะไม่มี skin ปืนไม่มีปืนเลยนะครับต้องได้วิ่งมาซื้อจากฝั่งนี้นะครับกว่าจะวิ่งมาถึงนะครับเนาะก็ตายกันแบบระนาวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเมื่อเกิดใหม่นะครับก็ไม่มีปืนนะครับก็ต้องได้วิ่งมาอีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าฝั่งนู้นนะครับเนาะเหมือนแบบว่า GM นะครับเนาะหรือว่าคนที่สร้าง map นี้นะครับเนาะก็คือโกรธแค้นฝั่งนู้นมากๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่อยากเกิดมาเป็นฝั่งนู้นเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าฝั่งนี้นะครับเนาะก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเวลาเราเต้นนะครับเนาะก็จะเห็นแค่แขนเราประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามุมมองนี้นะครับเนาะก็อีกไม่นานแน่นอนนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของมุมมองประมาณนี้นะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้เล่นจะได้ใช้แน่นอนนะครับเนาะอีกไม่นานแน่นอนนะครับเนาะนี่นะครับตรงนี้นะครับก็มีคนนะครับทุกคนก็คือมีคนมาแอบตรงนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าน่าสงสารมากๆนะครับเนาะสำหรับฝั่งนี้นะครับก็คือแบบว่าไม่มีปืนเลยนะครับเนาะแค่เกิดมาให้เรายิงเฉยๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็เป็น map ของคนเวียดนามนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะก็เล่นเพลินๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเล่นฝั่งนู้นไม่เพลินแน่นอนนะครับถ้าเล่นฝั่งนู้นหัวร้อนแน่นอนนะครับเนาะแต่ฝั่งนี้นะครับเพลินๆเลยนะครับเนาะก็ไล่ยิงคนไม่มีปืนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะดูเหมือนว่าแบบนี้นะครับเนาะจะถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแบบตัวใหม่นะครับที่มีมุมมองที่3นะครับเนาะที่ทุกคนต้องการนะครับพี่ก็เอามาให้แล้วนะครับเนาะหลายๆคนถามมานะครับเนาะว่าเห็นใน TikTok นะครับเนาะเอามาให้หน่อยพี่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ไปดู TikTok มานะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจัดให้เลยละกันนะครับไม่เคยขาดอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับมุมมองที่3ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเล่นได้แบบโคตรสุดเลยครับเนาะแล้วก็สนุกด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้ามีอยู่ในแบบจริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าสนุกกว่านี้อีกนะครับเนาะก็ลงไปเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะครับเวลาเราดูคนนะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณเลยครับเนาะแต่ก็มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่า อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการสมบูรณ์ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเนาะก็คือยังมีติดขัดอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ map ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะพี่ก็มาแจกโค้ดห้องให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ไปเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าไปเล่นกับเพื่อนให้สนุกนะครับแนะนำเป็น Free Fire Max นะครับจะเล่นได้แบบแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาไปแบบคุ้มๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้อาจจะดึกนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ดูหน่อยละกันนะครับเนาะพี่เชื่อว่าทุกคนยังไม่ได้นอนตอนนี้นะครับเนาะมีคนยังไม่ได้นอนหรือเปล่านะครับฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่าดูคลิปพี่จนจบนะครับคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย